ดูถึง300นะครับนะพูดเรื่องของมันมีบุคคลหนึ่งที่ไม่รู้ว่ามัน ไปเสพอะไรมานะครับนะฮะ แล้วมัน มีความคิด คือผมเข้าใจวิธีคิดของเขาแล้ว มันจะมีคำใดคำหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาในข้อกฎหมายเนี่ย ทั้งที่เขารู้ว่า ชาวบ้าน ต่อเติมบ้านของเขาเพื่อจะ หลบแดดหลบฝน เขาก็เอาคำว่าต่อเติมนะ ไปหาในพรบนั้นระเบียบ เทศบาลระเบียบนั่นระเบียบนี่ที่ไม่ให้ต่อเติม ลักษณะแบบไหนที่เขาบอกว่าไม่ให้ต่อเติม เพราะว่าเขาสามารถทำได้ว่าผิดถูกก็ได้ยื่นเรื่องไป แต่ทางเส้นทางระหว่างทำเรื่องเนี่ยมันสร้างประโยชน์ให้เขา แต่ขณะเดียวกันก็สร้างความเกลียดชังเพิ่มมากขึ้น นะครับ เชื่อว่า ก็คงไม่มีอะไรนะฮะก็คงไม่มีอะไรนะครับ อีกเรื่องต่อมาก็เท่าที่ดูเนี่ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ กรณีของบักไหลนั่นแหละครับ บักไหลตอนนี้เป็นสายล่อฟ้าบักไหลถือว่าเป็นสายล่อฟ้าหลายประเด็นหลายประการ หลายประเด็นหลายประการที่ทำให้ มีความอ่อนไหว ทางความคิด เกิดขึ้นเพราะว่าบักไหล พยายามที่ตัวเองจะเปลี่ยนข้าง ผมก็ยังโดนผมก็ยังโดน ผมเข้าใจคนที่คิด นะครับ คิดในทางที่เบาๆลงเนี่ยก็คือซอฟต์ๆเบาๆลง แต่ก็แฝงด้วยอันตรายนะเพราะว่า เมื่อมันไปอยู่ใน ความคิดแต่ละบุคคลขึ้น มันก็จะ มีคุณและโทษอยู่ในนั้นด้วย นะครับถ้าสมมติว่าผมเป็น FC คนหนึ่งในเรื่องที่เกิดขึ้นถ้าผมเกลียดบักไหลมากๆบักไหลอย่าโผล่มาเลยเกลียดเลย ใครแตะบักไหลกูจะเกลียดมันเลย ก็จะไม่นึกถึงว่าตอนมันทำลุงป้าเยอะๆเนี่ย มันเลวมากเนี่ยนะดังนั้นจุดแต่ละจุดของคนที่ฝังใจอยู่เนี่ย มันจะเกิดความหลากหลาย ต่อให้ลุงป้าไปดีกับบักไหลก็จะมีคนเกลียดลุงป้า เชื่อไหมครับถ้าเชื่อกดหัวใจรัวๆครับ คืออารมณ์มันไป ถึงขนาดนี้แล้ว แต่ละคนจะมีความคิดต่างกัน นะครับ แต่นั้นหมักไหลตอนนี้เป็นเหมือนกระแสไฟฟ้านะ สามารถช็อตใครได้ช็อตใครได้หมด นะครับ FC ลุงป้าก็จริงครับ บางคนถ้าบอกว่าไป ป้าแตนก็จะโดนเยอะป้าแตนก็จะถูกด่าเยอะหาว่าเป็น น้องชาย ป้าแตนก็จะโดน ต่อให้ป้าแตน ขนาดป้าแตนลุงขนาดลุงช่างไม้อะช่างไม้กับลุงช่างกับป้าแตนตอนนั้นน่ะที่ ไม่เคยดุด่าหรือไม่เคยฟ้อง บักไหลเลย ก็ยังมี FC ลุงป้าบางคนก็โกรธ หาว่า ปล่อยให้บักไหลด่าโดยก็ตัวเองก็คงอยากให้น้องชาย ทำคอนเทนต์ด่าตัวเองให้ได้เงินผมก็เคยได้ยินอยู่ ดังนั้นทุกวันนี้ อันดับแรกให้ลุงป้าเฉยๆไว้ก่อนดีที่สุด บางคนก็จะเอาจุดนี้มาโจมตีลุงป้าเอาเรื่อง เอาลุงป้ามาเกี่ยวข้อง นะครับเอาลุงป้าเกี่ยวข้องคือลุงป้าตอนนี้ ถ้าลุงป้า ตามบักไหลเมื่อไหร่ลุงป้า จะถูก FC กลุ่มหนึ่งต่อต้านทันที นะครับ ตอนนี้ก็เลย <laughs> เกิดผมใช้คำว่าเอ้ยบางอย่าง ให้เราวิเคราะห์เยอะๆวิเคราะห์ดีๆจะหาทางลงจริงๆหาทางลงเนี่ย หาทางลงให้พวกเราดีกว่า ให้ FC หาทางลงให้ตัวเองนะครับ เพราะว่าพวกเรามีพื้นฐานความคิดที่แตกต่างกันมาก อันดับแรกตอนนี้ขอให้ เรื่องมันจบสิ้นขบวนส่วนตัวผมนะให้เรื่องมันจบสิ้นก่อน จริงๆถ้าผมสั่งบักไหลได้นะผมจะสั่งให้บักไหลอยู่เฉยๆ ก็คือไม่ต้องด่าลุงป้าถูกแล้ว แล้วก็ไม่ต้องด่าแม่เด็ก คือให้คุณอยู่เฉยๆให้คุณอยู่เฉยๆไปก่อน เพราะว่าบักไหลขยับไปทางไหนก็ไม่ดีอ่ะ บักไหลขยับไปทางไหนก็ไม่ดี ขนาดผมพูดอย่างนี้ผมก็ยังโดนด้วย <laughs> ผมก็ยังโดน นะ หรือพูดบักไหลบ่อยก็อาจจะคิดว่าเอ้ยเอาเรื่องบักไหลมาพูดแล้วเหรอ กดยกเลิกดีมั้ง ก็โดน นะครับ <laughs> นะ ผมก็เลยคิดว่าตอนนี้ มันเกิดความสับสนวุ่นวายตั้งแต่บักไหลพยายามจะมาดีกับเราเนี่ย มาดีกับลุงป้าเนี่ย เราก็ไม่เข้าใจ วิธีคิดของเขานะ แต่ข้อจะเกิดข้อเสียหายเยอะ จะเกิดข้อรวนเละเทะกับฝั่งลุงป้าแล้วก็ FCTP ทันที ถ้าบักไหลมาอยู่นี้ได้ ซึ่งก็ ไม่อยากเสี่ยงไม่อยากเสี่ยงความโกรธนะมันมาจากความโกรธที่เขาเรียกว่าสะสม ความโกรธบักไหลมันสะสมในใจพวกเราเยอะ คนยิ่งรักลุงป้ามากเท่าไหร่จะโกรธหมักไหลมากเท่านั้น เท่าที่ดูหมักไหลหมักไหลมันมีแต่ได้กับได้หมักไหลมันมีแต่ได้กับได้หมักไหลด่าลุงป้าก็ได้ประโยชน์หมักไหล หมักไหลด่าลุงป้า ยกย่องแม่เขาก็ได้ประโยชน์ หมักไหลด่าแม่ยกย่องลุงป้าก็เขาก็จะหวังประโยชน์ นะครับ ดังนั้นเป็นจุดอ่อนเยอะๆเลย จุดอ่อนเยอะ นะฮะนี่คือสิ่งที่พวกเราบอกว่าเฮ้ยหนักแน่นนะเรา บางครั้งเราพูด ซอฟๆเบาๆกับหมักไหล เรายังเสียหายเลย <laughs> ยังเสียเลยนะ ดังนั้น เราก็ต้องวิเคราะห์กันดีๆนะครับบักไหลนะครับ ไม่มีใครทำการวิจัยเนาะนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ124ท่านนะครับ117ไลค์นะครับ คุณสำราญครับคุณสุนทรคุณกนหน่อยนะครับคุณโอเคนะครับผมนะฮะ คุณหน่อยหน่อย789นะครับผมสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า น่าจะใช้โอกาสนี้ในการ เจอสถานการณ์เห็นเมื่อครู่ เห็นน้องนาทีขึ้น หน้าปก ก็ตกใจอีกแล้ว น้องนาทีคงโดนใครว่าอีกแล้วอ่ะ น้องนาทีคงโดนใครว่าอีกแล้วอ่ะก็คือ ตอนนี้ ความสงบมันอยู่ในระหว่างคดีแต่ว่า ฝั่งเราเองเนี่ยก็ คง มีความระหว่างเฮ้ยพอเหมาะพอดี เข้มไปมากไปนะครับ ทีนี้มันก็อยู่ในฝั่งเราเองแล้วล่ะ <laughs> ว่าเราจะ เป็นยังไงนะครับ